แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ แปดร้อย คำสำหรับช่อง Auto Paradise เกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก Honda Monkey Baja หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พร้อมราคาภาษาไทยและมีintro ช่องตามที่คุณระบุ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise สวรรค์ของคนรักรถสองล้อไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด รถแต่งสวยๆ หรือข่าวสารจากวงการสองล้อทั่วโลก ที่นี่เราจะอัปเดตให้คุณรู้ก่อนใคร ถ้าคุณรักมอเตอร์ไซค์เหมือนพวกเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการเปิดตัวสุดเร้าใจของมอเตอร์ไซค์ที่หลายคนรอคอยกับ สองพันยี่สิบหก Honda Monkey Baja หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบสุดคลาสสิกแต่แฝงไว้ด้วยเทคโนโลยีและดีไซน์สมัยใหม่ ต้องบอกเลยว่าแค่เห็นก็ทำให้ใจเต้นแรงแล้วครับ เพราะมันคือการคืนชีพของความเท่แบบดิบๆในสไตล์มินิแอดเวนเจอร์ที่เคยสร้างตำนานไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน เจ้า Monkey Baja หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Monkey เอาไว้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเล็กกระทัดรัด ไฟหน้าทรงกลมแบบเล็กแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือความลุยและความแกร่งจากสไตล์บายาที่เคยฮิตมากในยุค แปดสิบ เอส โดยรุ่นใหม่นี้มาพร้อม fairing แบบออฟโรดที่ออกแบบมาเพื่อการลุยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มบังโคลนหน้าทรงสูง การ์ดเครื่องยนต์กันล้มและแฮนด์บาร์ที่ยกสูงขึ้นเพื่อการควบคุมที่ดีขึ้นในเส้นทางวิบาก สำหรับเครื่องยนต์ของ Monkey Baja หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก นั้นใช้พื้นฐานเดียวกับ Monkey รุ่นมาตรฐานคือเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศให้พละกำลังประมาณ เก้าจุดห้า แรงม้าที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ นาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ ห้าพันห้าร้อย รอบ นาทีจับคู่กับเกียร์ ห้า สปีดซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปในเมือง และยังพอลุยๆแบบขำๆได้ในเส้นทางออฟโรดเบาๆด้วยน้ำหนักตัวที่เบาเพียงประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม สิ่งที่ทำให้เจ้า Monkey Baja หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โดดเด่นมากยิ่งขึ้น คือดีไซน์ถังน้ำมันที่ตกแต่งด้วยลวดลายกราฟิกแบบเรโทร มีการใช้สีที่สื่อถึงความคลาสสิก เช่นสีขาวแดง เหลืองดำและน้ำเงินล้วนที่ให้กลิ่นอายของรถแข่งในยุคก่อน หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลที่ยังคงความเรียบง่าย แต่ดูดีและใช้งานได้จริงพร้อมทั้งระบบไฟเลดรอบคันเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ upside down และด้านหลังเป็นโช้คคู่จากโชวะที่ให้การซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมในทุกสภาพถนน ส่วนระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส ด้านหน้าซึ่งถือว่าเพียงพอและปลอดภัยสำหรับรถขนาดเล็กเช่นนี้ ล้อแม็กขนาด สิบสอง นิ้วพร้อมยางแบบหนาเพิ่มการยึดเกาะถนนทั้งในทางเรียบและทางฝุ่นทำให้ขี่ได้มั่นใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือออกทริปลุยๆเล็กๆน้อยๆ ในเรื่องของเทคโนโลยีเพิ่มเติม Honda ยังใส่ระบบสตาร์ทมือและกุญแจแบบ Wave Key ที่ป้องกันการโจรกรรมพื้นฐานมาให้ มีช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จมือถือขณะเดินทางและเบาะนั่งแบบยาวที่ออกแบบมาให้ซ้อนสองได้สบายขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ในส่วนของราคานั้นล่าสุด Honda ได้ประกาศราคาเปิดตัวในประเทศญี่ปุ่นอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน เยน หรือราวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไทย ซึ่งแน่นอนว่าหากนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ราคาน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและออปชันที่เพิ่มเข้ามา ถ้าดูจากดีไซน์ความเท่และสมรรถนะที่ให้มาบวกกับความเป็นรุ่นพิเศษในแนว Monkey Baja แล้วถือว่าเป็นราคาที่น่าคบหามากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบรถแนวมินิไบค์หรือสะสมรถแนวเรโทรไว้ขี่เล่นหรือแต่งโชว์ บอกเลยว่าเจ้า สองพันยี่สิบหก Honda Monkey Baja หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้น่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นักสะสมและสายคลาสสิกต้องรีบจับจอง เพราะอาจเป็นรุ่นลิมิเต็ดที่ผลิตจำนวนไม่มาก และอาจกลายเป็นของหายากในอนาคต เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเปิดตัวของ Monkey Baja หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่ชอบรถแนวเล็กๆ แต่ลุยได้เท่ได้และไม่ซ้ำใครเจ้านี่น่าจะตอบโจทย์ได้แบบครบถ้วนเลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณอยากเห็นคลิปรีวิวหรือพาชมคันจริงของรุ่นนี้ไหม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ก่อนใคร ที่ Auto Paradise สวัสดีครับ หากต้องการเพิ่มเสียงพากย์สนุกๆหรือข้อมูลเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้าเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ